มาดูกันครับ ตู้เชื่อมอาซากิ ใช้มาแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ยเปิ้ล
น่าจะ 5-6 ปี
เออ 5-6 ปีได้แล้วเนอะ โคตรอึดโคตรทน เอามาดูแนวเชื่อมหน่อย หลบหน่อยได้ไอ้คนกลางร่มเนี่ย เป็นไงครับช่าง เชื่อมดีไหม เชื่อมดีกว่าเวิร์โปรไหม ซื้อมากี่เครื่องพังหมด นี่ของอาซากิเขาสุดยอด กำลังไฟดี